แหม คนมันมีความรักเข้ามานิดนึงสอนกูยาวเลย แล้วคนนั้นหายไปไหนอะที่บอกกูว่า <laughs> มึง วีนัทไม่คิดอะไรกับกูแล้วอะ
ฮะ ใครวะ คนไหนวะ ใช่มึงปะ มึงปะ เฮ้ยมึงปะ โถ น่าสงสารจังเลยเนาะ
เอาน่า อย่างน้อยมึงก็ได้บอกความรู้สึกให้วีนัทเขาฟัง
แต่วีมันไม่ได้รู้สึกอะไรกับกูแล้วนะเว้ย ตอนนี้แค่เพื่อนกูยังเป็นไม่ได้เลยอะ
ถ้ามึงชอบวีนัทจริงๆอ่ะ มึงก็ไม่ต้องเข้าหาแบบเพื่อนแล้ว
แล้วกูต้องทำยังไงวะ กูเสียวีนัทไปไม่ได้แล้วนะเว้ย
เช็ดน้ำตาก่อน ดูดิหมดแล้วดูกูขอใหม่ให้
คราวหลังกูไม่เล่าอะไรให้มึงฟังละ แม่ง เสียฟอร์มชิบหาย รีบๆแดกไป กูจะรีบไปเขียนใบ refer ต่อแล้ว
ไม่ กูจะแดกอีกจานมึงเฝ้าโต๊ะด้วย